โอ้เก่ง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 ให้ตรงนู้นให้ตรงนู้นลูกนะ โยนให้ตรงนู้นลูกนะนู่นเลยนะโยนเลยตุ้ม เอา ใหม่เอาใหม่โยนไปนู่นเลยนะลูกนะ โยนไปนู่นเลย เอ้ยโอ้ นี่ลูกนี่ปุนดูนี่ลูกนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ โห อ่ะหนูให้มา โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ อุ้ย ตัวใหญ่น่ากลัว
ปุณ
วาย
คุณรู้สึกไงมั่ง
ไงมั่งลูก สบายใจครับ โอ้โอ้ปลาได้กินอุ้ยปลาตัวใหญ่น่ากลัวดูดิ อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
พ่อลองให้กับมือดูนะ ให้กับปากเลย
อันนี้นี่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  เดี๋ยวพ่อดูอุ้ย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 นี่พ่อนี่พ่อนี่พ่อนี่
อ่ะตัวใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวใหญ่
อุ้ย อ้าย อี
เอาใครจะมาเอา มากินป้าย อย่างงับมือนะโอ้ยเจ็บ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณบ๊ายบายก่อน
อุ้ย
น้ำกระเด็น หยุดก่อน
เปียกหมดเลยลูก โอ้ มันจะเหม็นไหมพ่อ
เดี๋ยว มันปิด หยุดกดหยุดไม่ได้
ไหน
หยุดไม่ได้เลย